แม่แตงโมลั่นลูกสาวต้องไม่ตายฟรี รำคาญถูกสั่งให้ปิดปาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ 13 กุมภาพันธ์ 68 นางภนิดา คิริยุทธโยธิน พร้อมด้วยทนายเดชากิติวิทยานันท์เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อสืบพยานต่อเนื่อง ในคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ทั้งนี้นางภนิดาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ไปรอยืนยันว่าการเข้าพบ DSI เป็นการตัดสินใจของแม่เอง ไม่เกี่ยวข้องกับบังแจ็คหรือทีมอื่น แม่เชื่อมั่นใน DSI เพราะเป็นหน่วยงานที่ทำงานละเอียด และหวังว่าคดีของแตงโมจะได้รับความยุติธรรมต้องไม่ตายฟรีแน่นอน เรื่องการรื้อคดี คุณแม่คาดว่า DSI จะรื้อคดีอีกครั้ง โดยมุ่งหาข้อมูลใหม่เช่นการตรวจสอบวัดค้างคาว ซึ่งพี่เต้เคยไปและพบกลิ่นคาวเลือด แต่แม่ให้สัมภาษณ์อะไรมากไม่ได้ เพราะมีคนไม่ชอบให้แม่พูดกับนักข่าว แม่ยอมรับว่ามีความรำคาญเหมือนกัน เราก็รู้อะไรเป็นอะไร พูดอะไรแล้วเสียหาย พูดอะไรแล้วไม่เสียหาย และวันนี้การสืบพยานครั้งสุดท้าย ถามว่ารู้สึกอย่างไร คุณแม่บอกว่าอยากให้คนในทีมที่เป็นกุนซือมาโดนศาลสอบ คดีนี้ดำเนินมากว่า 3 ปี และอีก 2 เดือนข้างหน้าจะมีการตัดสินที่ศาลนนทบุรี โดยตลอดการสอบสวน มีการซักถามพยานอย่างเข้มข้น บางคนถูกสอบปากคำนานถึง 8 ชั่วโมงต่อวัน และยังต้องสอบติดต่อกัน 2 วัน ซึ่งถือเป็นกระบวนการที่เข้มงวด แม่ก็ยังคงหวังว่าลูกสาวจะได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการนี้ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ